งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเอ่อเปลี่ยนเป็นเสื้อเหลืองนะครับจะได้เป็นคนดีครับพี่
ไปห้างมีขายอยู่ เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อน พี่ครับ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  พี่ครับพี่ครับ พี่ครับพอดีเห็นโทรศัพท์หล่นนะพี่ตรงนี้สีฟ้าเขาบอกเขาเก็บ
คุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่ตำรวจเข้า ล้อมบริเวณควบคุมพื้นที่นะครับบริเวณแยกสามย่านมิตรทาวน์ซึ่งขณะนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามวลชนที่อยู่บริเวณหน้าห้างที่ก่อนหน้านี้ชุมนุมอยู่บริเวณนี้ก็วิ่งเข้ามาบริเวณ ภายในห้างของสามย่านมิตรทาวน์แล้วก็ขณะนี้ก็ มีตำรวจควบคุมฝูงชนที่อยู่บริเวณแยกสามย่านนะครับถ้าคุณผู้ชมเห็นอีกฝั่งนะครับแล้วก็คุณเอกธนกรก็นี่ครับตำรวจขยับ
อะไร เออ มันถอยถอยไม่ได้
ตำรวจขยับเข้ามาตรงบริเวณนี้นะครับ
โคตรเท่เลยเปิดผมมานี่ผมยังไม่เกลี้ยงเลยไม่ลบคุย
ถ้าพี่จะยืนตรงนี้นะครับผมขอเว้นระยะถอยไปเลยนะครับ
ผมไม่อยากติดโควิด
ถอยพี่ถอยไปเลยครับ สักสองเมตรก็ยังดีพี่
ตอนนี้ตำรวจเข้า พื้นที่บริเวณนี้นะครับ ก็มีการตั้งแนวทางออกของห้างสามย่านมิตรทาวน์ จริงๆน่าจะเกือบ ทุกประตูนี่นะฮะ
โอ้มาซื้อเสื้อก่อนเท่าไหร่แล้วนั่นน่ะใหม่กิ้งเลยลูก เฮ้ยเฮ้ยแต่เราก็เข้าท่าอยู่นะ ถ้าจะจับผมอะระวังเป็นโควิดนะครับแค่นั้นแหละเออไปรับประกันด้วยนะผมอะ
ไหนมีคนไหนมาจากสมุทรสาคร ไหนมีคนไหนมาจากสมุทรสาครบ้างครับไหนยกมือขึ้นหน่อย
เออบอกกระเชื่องหน่อยดิบอกกันเร็วๆหน่อยปฏิบัติหน้าที่อ่ะเต็มที่กันหน่อยใจอึดอัดน้อยแง่น้อยแง่
เฮ้ยรอบนี้ใครปิดถนนอ่ะ พี่ไปจับบ่อนไปเยอะขนาดนี้ไหมเนี่ย
โอ้บอลจับไม่เจอเหรอกันไปเป้า
พี่รู้เปล่าบ่อนที่ใกล้ที่สุดตรงนี้คืออะไรพี่บ่อนไก่ครับใกล้ที่สุด
เฮ้ยไม่พูดงั้นคนไม่รู้เขาจะไปรู้ได้ไงอ่ะผมไม่รู้
มึงเมายาปะเนี่ยกูถามจริง
พยายามก่อนรั้วไว้ โอ้เกินไปเปล่าตำรวจไม่ดำเนินลงเดินเรื่องเลยเหรอ
นี่เป็นบรรยากาศบริเวณประตูของห้างสามย่านมิตรทาวน์ตรง ร้านสตาร์บัคนะครับตอนนี้ตำรวจ คุณผู้ชมครับมีเสียงดังนะครับ
ยินเฉยไอ้เหี้ยสุดยอดโคตรโก้เลย ถ้ากูปาระเบิดตรงนี้เป็นไงจับกูบ้าง
มีเสียงดังนะครับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ เสียงดังสนั่นเลยนะครับไม่แน่ใจว่าจากฝั่งไหน คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ เสียงดังสนั่นนะครับ เมื่อสักครู่มีเสียงดังสนั่นนะครับคุณผู้ชมครับจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมอยู่บริเวณห้างสามย่านมิตรทาวน์อีกฝั่งหนึ่งก็คือ จามจุรีสแควร์นะฮะ ก็ ตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ระหว่างที่ตำรวจกำลังตั้งแนวจากแยกสามย่านวิ่งเข้ามาตรงฝั่งแยกปทุมวันเพื่อที่จะ ควบคุมพื้นที่นะครับ ตรงบริเวณนี้ผมไม่สามารถขยับออกได้นะครับเนื่องจากว่าติดแผงกั้น
อ้าวล้มกันหมดเลย เขาว่าโพลิสออกไปเถอะ ไม่มีประชาชนบ้าปะเนี่ย ตำรวจที่มีศักดิ์ศรี รับใช้พี่ พี่น้องก็ทำไม่มาเลย
ก็จะเห็นว่าตอนนี้ตำรวจเข้ามาตรงบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะครับก็คือประตูของห้าง สามย่านมิตรทาวน์โดยที่มวลชนที่นัดหมายชุมนุมก่อนหน้านี้ก็วิ่งเข้ามา บริเวณภายในห้างนะครับตอนนี้ตำรวจก็ยืนตั้งแนวชั้นที่หนึ่งนะครับตรงบริเวณประตูตรงข้างๆสตาร์บัคนี่นะฮะ แล้วก็ชั้นที่สองเนี่ยเข้าใจว่าเป็นกองร้อยน้ำหวานนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่ก็มีการตั้งแนวนะครับ เดินเข้ามาจากแยกสามย่านวิ่งเข้ามาทางถนนพญาไทวิ่งมุ่งไปตรงแยกปทุมวันนะครับ ถ้าเห็นบรรยากาศเวลานี้นะครับคุณผู้ชมครับก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใดนะครับ เดี๋ยวถ้ามีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมผมจะกลับมารายงานตรงบริเวณ ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวเราจะกลับมา ตรงห้างสามย่านมิตรทาวน์อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ